สวัสดีครับน้องๆพี่ร้อยตำรวจเอกศรีทิศอังถนอมครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ชื่อน้องไซอิ๋วสุพิชยานะครับ inbox มาถามว่าพี่เบนผันเสียงวรรณยุกต์อะผันไม่เป็นอะ555อันนี้หัวเราะกลบเกลื่อนความโง่ ตอบผิดทุกข้อที่พี่บอกว่าถ้าผิดโง่มาก อย่าไปสอบเลย เฮ้ยมันผิดทุกข้อจริงๆ สรุปคือให้พี่สอนนะครับ พี่ก็แบบ ทำไมกูต้องมาสอนเรื่องแบบเด็กป.1 ให้คนที่มันกำลังจะสอบตำรวจฟังด้วยวะ แต่ไหนๆก็ไหนๆละไหนๆก็ ถามมาแล้วนะเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายให้แล้วกันนะครับ อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนหน่อยนะเพราะว่าเขากำลังซ่อมสร้างอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้จริงๆนะครับน้องเรื่องการผันวรรณยุกต์เนี่ยมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะมันมีความรู้เยอะมากนะที่แบบว่าเป็นเหตุเป็นผลกันจนนำไปสู่การที่เราจะต้องมาผันแบบเนี้ยไอสิ่งที่เอามาใช้ประโยชน์สิ่งที่มาสอบสิ่งที่มาลุยมาเล่นกันก็คือแค่ส่วนปลายที่พ้นน้ำมานิดเดียวเอง จริงๆพี่สามารถอธิบายได้นะแต่ว่ามันจะใช้เวลาเป็นวันนะพี่จะไม่พูดนะครับถึงอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำคำเป็นคำตายเนี่ยเพราะน้องต้องรู้แล้วเพราะน้องกำลังจะสอบเนี่ยน้องต้องรู้แล้วนะครับ แต่ก็ทบทวนให้อีกนิดนึงนะคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไรน้องๆหลายคนนะครับไปจำมาว่าอะไรนะนมยวง กับกบฏใช่ไหมนมยวงเป็นกบฏตาย นมยวงคืออะไรนมยวงก็สะกดด้วยแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่อะไรวะเกลแม่กง อัมไอไอเอาแล้วก็แม่กอกาเสียงยาวอันนี้คำเป็นแต่ถ้าสะกดด้วยแม่กกแม่กบแม่กด แม่กอกาเสียงสั้น อันนี้คำตายนะคือกบฏต้องตายอะไรเงี้ยตรงนี้ระวังให้ดีมันจะทำให้พลาดเพราะอะไรน้องไปจำกบดกบฏต้องตายพอน้องไปเจอข้อสอบกอไก่บอใบไม้ดอชดาข้อนี้สะกดถูกหรือไม่ถูกดิกบดกบฏต้องตาย น้องอาจจะตายเพราะอะไรเพราะมันจริงๆแล้วมันสะกดด้วย ตอประตักกบฏฮะไปจำกบดจากคำเป็นคำตายมาเจอกบด จบเลยที่พี่บอกว่าไม่ต้องจำเพราะอะไรเพราะพี่เคยสอนไปแล้วนะทุกปัญหาภาษาไทยสามารถแก้ไขได้ด้วยการออกเสียง อักษรสูงอักษรต่ำอักษรกลางคำเป็นคำตายคลุละหูวรรณยงวรรณยุกต์อะไรเนี่ยออกเสียงไม่ต้องไปจำหลักเกณฑ์อะไรเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นคำเป็นคำตายตัวอย่างที่เคยให้โจทย์ไปสังตายชื่นฝืนฤทัยให้ประเทือง สังตายชื่นฝืนฤทัยให้ประเทืองมีคำตายทั้งหมดกี่คำ น้องมาไล่เลยสังตายนะสัง งะซังเนี่ยคำเป็นงะเนี่ยคำตาย รู้ไหมเพราะอะไร ซังเนี่ยมันสามารถออกเสียงต่อได้น้องออกเสียงคำว่าซังซัง เห็นไหมเสียงน้องไปต่อได้ซัง งะ ไปต่อไม่ได้ พอไปต่อไม่ได้เนี่ยคือลมปราณมันสิ้นสุดแล้วเนี่ยลมปราณเลยนะพอลมมันสิ้นสุดปุ๊บเนี่ย มันไปต่อไม่ได้มันก็ตายก็เท่านั้นเอง ไม่ไปยากอะไรอ่ะดูทั้งประโยคซังงะตายชื่นฝืน ฤทัยให้ประเทือง ซัง ลึประ พอเราออกเสียงอ่านมันทั้งประโยคปุ๊บเราก็รู้แล้วไอ้คำไหนที่มัน น้องได้ยินเสียงรถอย่าไปสนใจนะฟังพี่ซังงะตายชื่นฝืนฤทัยให้ประเทือง ซังงะ ลึ ปะ พวกเนี้ยมันออกเสียงไปต่อไม่ได้แล้วมันงะ ลึ ปะนี่มันติดอยู่ตรงเนี้ยอย่างคำอื่นซัง ตาย ชื่นฝืนไทย ให้ เทือง พวกนี้ออกเสียงไปต่อได้เนี่ยคำเป็น ก็เลยยังอย่าให้เห็นใครโวยนะไอ้กบฏนมยวงเนี่ยอย่างนี้มันเรียนแบบท่องจำไม่เรียนด้วยความเข้าใจออกเสียงเอารู้แล้วนะว่าคำเป็นคำตายคืออะไรมาถึงเรื่องวรรณยุกต์นะ อย่างที่บอกไปแต่แรกมันมีความรู้เยอะแยะมากมายไปหมดแต่ที่มันกลั่นออกมาแล้วเอามาเป็นข้อสอบมาถกเถียงมาพูดมาคุยกันเนี่ยมันแค่หัวมันนิดเดียวนะที่โผล่พ้นน้ำมันแค่นิดเดียวนะเรื่องวรรณยุกต์จำอย่างนี้ทุกตัวอักษรสูงกลางต่ำผันวรรณยุกต์ได้ไม่เท่ากันเมื่อผันไม่เท่ากันแล้วการมีรูปวรรณยุกต์ก็ไม่เท่ากันอีกไม่ว่าจะเป็นอักษรสูงกลางหรือต่ำถ้าเป็นคำตายจะไม่มีเสียงสามัญทันทีมาดูอักษรกลาง อักษรกลางนะทำไมถึงเป็นอักษรกลางเดี๋ยว ค่อยว่ากัน มันมีที่มาอักษรกลางคำเป็นผันได้ครบ5เสียงกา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  ครบ5เสียงแต่พอเป็นคำตายปุ๊บคำตายคือเสียงสั้นกาก็เป็น กาเสียงยาวเสียงสั้นของกาคือกะ กะ กะ กะเขียนยังไง กออะกะไม่ใช่กออะไม่เอกนะ ถูกไหม กออะกะเสียงเอกแต่รูปสามัญ กออะกะ กะเสียงแรกเลยเสียงสามัญเลยกะ เขียนไงอะ พอมันไม่มีเขียนมันขนาดคำพูดคำว่ากะยังไม่มีเลยเพราะนั้นมันไม่มีเสียงสามัญนะมันมีรูปสามัญแต่ว่ามันออกเสียงเอกกออะกะเราไล่เด็กกะกะ กะกะกะเขียนได้หมดแต่มีใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนั้นที่เราเขียนในเน็ตคำว่าอีอีเวลาหัวเราะอีอี เขียนถูกไหม ถูกแล้วออีอีเสียงเอก ไม่ใช่ออีอี อีก่อนอีอ่ะอี ได้ยินชัดเนี่ย อี นะ แต่เราอีใช่ไหมออีอี อีอีอีโอเคมันเขียนได้ออกเสียงได้แต่มันเหมือนจะไม่มีใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจไปเช็คเอาเองแล้วกัน อีกคำคำว่าอะ คลายอะ พี่เบนอะ หนูโง่อะ ออะก็อะแล้วจะเติมไม่เอกทำพระแสงดาบครับค่ายอะไรครับ แต่มันนิยมไงพอมันออะอะโอเคเป็นภาษาที่แบบมีเรื่องของ emotion เข้ามาความรู้สึกเข้ามาอ่ะ โอเคอ่ะก็อ่ะต่อไปอักษรสูงอันนี้ปัญหา อักษรสูงนะต้องพูดคู่กับอักษรต่ำอักษรสูงคืออะไร อักษรสูงก็คือที่มันออกเสียงแล้วมันพื้นเสียงมันสูงอะอย่างกอไก่เราอ่านกอใช่ไหมเสียงมันกอ แต่ขอไข่มันขอ ไอ้พวกเนี้ยขอ ฉอสอหอฝอ หอพวกเนี้ย เนี่ยมันออกเสียงว่าอืมอืมอืมกอไก่แล้วอืมใช่ไหมแต่ขอไข่แล้วอืมไอ้พวกที่มันพื้นเสียงมันอืมอืมอืมขึ้นไปเนี่ยนี่อักษรสูงอักษรสูงมันมีพื้นเสียงจัตวาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียน คำเป็นของอักษรสูงขออามันอ่านคาไหม มันอ่านอะไรอ่านขาเสียงแรกก็ขาไปจัตวาแล้วเพราะพื้นเสียงมันสูงพื้นเสียงมันเป็นจัตวามันอือขึ้นไป ทีนี้ถ้าเราจะผันให้มันครบเนี่ย เฉพาะคำเป็นนะผันให้มันครบไอเสียงเคเคเนี่ยมันต้องทำยังไง มาผันเลยตั้งแต่เสียงสามัญเลย มันเป็นคา ขา ข้า ค้าขาเห็นไหมคาใช้อะไรสะกดคอควายคอควายเป็นอักษรอะไรอักษรต่ำขา โอเคอักษรสูงเป็นตัวขอไข่ไม้เอก ข้าขอไข่ไม้โทหรือคอควายไม้เอกได้เหมือนกัน ค้า ขอไข่ไม้ตีไม่ได้ต้องเป็นคอควายไม้โท ขาคอควายได้ไหมทุเลศ ต้องขอไข่สระอาไม่มีรูปจัตวา ตรงนี้คืออะไร ไอ้คอควายโผล่มาได้ไงอ้าวเราพูดถึงอักษรสูงอยู่ไม่ใช่แล้วไอ้คอควายมึงเป็นอักษรต่ำมึงมาได้ไง ไอ้อักษรต่ำที่มันมีพื้นเสียงเดียวกับอักษรสูงพวกนี้เขาเรียกต่ำคู่คู่กับใครก็คู่กับคู่เสียงมันน่ะคู่เสียงสูงอ่ะขอคอชอก็ชอชอก็เชอด้วย ผอก็พอพอพานพอสำเภา สอก็ซอซอโซ่ ไอ้พวกนี้ไปหาเอานี่ตัว มันคือต่ำคู่เวลาที่เราจะไล่เสียงวรรณยุกต์หรือเสียงดนตรีเนี่ยให้ครบ5เสียงเนี่ยเราก็ต้องเอามันมาคู่กับเสียงสูงในขณะเดียวกันพอเราไปไล่เสียงต่ำเราเจอในข้อสอบคออาคา คาขาคาขาขาเราจะไล่ให้มันครบเราก็ต้องเอาอักษรสูงมาช่วยเหมือนกันมันอยู่ด้วยกันมันก็เป็นคู่กันเนี่ยต่ำคู่พอเป็นคำตายอ้าวขอ อะขะ เฮ้ยมันกลายเป็นเสียงเอก ขออะขะ ผันให้ครบเลยคะ ขะคะคะขา มีคำไหนเป็นเรื่องเป็นราวบ้างเป็นคำที่มนุษย์ใช้อะ คะไม่มีใครใช้ขะมี คะ ก็ไม่มีแต่ผันได้ไม่โท คะคอควายมาเลยเห็นไหม ขา ใครจะใช้ไหม ขาสั้นๆเนี่ยไม่มีนะเพราะฉะนั้นพอเป็นคำตายปุ๊บมันจะน้อยลงมันโดยธรรมชาติอ่ะลองดูคำนี้คำว่าขะที่สะกดแบบนี้จริงๆเราเห็นปุ๊บเราอ่านออกเลยขะ แต่ความจริงมันเขียนถูกไหม มันเขียนไง อย่างนี้ขออะขะไอ้คอควายสระอะไม่เอกมันอ่านว่าอะไร พี่ไม่ฟันธงนะแต่มันนิยมไงพอมันนิยมเขียนอย่างนี้ก็ปล่อยมันเลยตามเลยใช้ไปเลยเขานิยมกัน ทีนี้มาดูไอ้อักษรต่ำที่มันไม่มีคู่อ่ะ พวกนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนพวกเนี้ย นี่พูดถึงเสียงนะนอหนูก็หมายถึงนอเณรด้วยนะยอยักษ์ก็หมายถึงยอหญิงด้วยนะไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีคู่เนี่ยงอ มีงอไหม งอหงอหงอยไม่มีนะมอมอม้ามอหมาไม่มีนะพวกเนี้ยที่มันไม่มีคู่เสียงสูงนะเขาเรียกอักษรต่ำเดียว รู้ยังเอามาไล่ต่ำเดียวคำเป็นงา งาเกิดอะไรขึ้นหอหีบมานำ ง่างาเขียนได้หงาหอหีบมานำไม่มีไม้จัตวา เห็นไหม ยอยักษ์มั่ง ยา หยาออ่างมาแล้ว ย่า ยาละยา หยา หอหีบมาแล้วเห็นไหม ไอ้อักษรต่ำเดียวพวกนี้ มันจะต้องมีหอหีบหรือไม่ก็ออ่างนะมานำเพื่อให้สามารถผันได้ครบ5เสียง อันนี้คำเป็นพอคำตายปุ๊บงออะงะมาโผล่มาเสียงตีเลย เห็นไหมโผล่มาเสียงตีเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรา ผันมันเราผันยังไงงะไม่มีคำนี้ไม่มีงะหอหีบมา ไม่ต้องมีไม้เอกนะ เห็นเขียนกันอย่างเงี้ยเยอะ งะ ไม่โทรมา งะไม่มีไม้เลยงะ อันนี้ออกเสียงภาษาหาอะไรก็ไม่รู้ไม่มีใช้ในภาษาไทยเข้าใจยังก็อย่างที่บอกไปนะมันมีอ่ะรูปเอกโทตีสามัญเอกโทตีจัตวา แต่มันผันได้ไม่ครบทุกตัวนะอักษรสูงเนี่ย อักษรสูงอักษรต่ำเนี่ยถ้ามีไม้ตีไม้จัตวาเนี่ยไม่ได้เพราะนั้นแล้วเวลาเราไปเจอในโจทย์คำว่าโน้ตสะกดอย่างนี้ถูกไหม ผิดมันต้องอะไรไม้โทเพราะมันเป็นอักษรต่ำอักษรต่ำใช้ไม้ตีไม่ได้คำว่าแหวนหนังสือพิมพ์บางฉบับเขียนแบบนี้นะแหวน นะจริงๆมันต้องเป็นไม้โท นะเขียนงี้เลยดีกว่าไม่ต้องมีไม้อะไรเข้าใจมาดูโจทย์ที่เป็นปัญหากันเนี่ยนะ มันถามหาอะไรถามหาเสียงข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เอกมากที่สุดไอ้ที่มันตอบ2มาแล้วพี่บอกว่ามึงไม่ต้องไปสอบนะมึงไม่ต้องไปสอบจริงๆเพราะอะไรโจทย์ถามหาเสียงแต่ที่มึงตอบมันรูปคำว่าอะไรหนึ่งกับครู่โอ้โหเห็นไม้เอกปุ๊บโรคจิตพุ่งเลย ผิดมาไล่คำสิครับอันนี้พี่ไล่แบบไวยากรณ์เลยนะไล่แบบที่พี่สอนมาเลยนะคำแรกหนึ่ง หนึ่งนอหนูอักษรต่ำมีหอหีบมาช่วยนะสามารถปะไม้เอกได้ใช่ไหมหนึ่งโอเคคำแรกคำที่สองบุอักษรกลางคำตาย บออุบุเริ่มต้นที่เสียงเอกเสียงสามัญไม่มีจำได้ใช่ไหมคำตายไม่มีเสียงสามัญบออุบุจบ เสียงเอกหลุดตามอะไรรอเรือตามเดียวนะเวลาเราเขียนหลุดเอาหอหีบมาหอรออุดออ่านว่าหลุดไหม หลุดหลุดทันทีเลยเป็นเสียงอะไร เสียงเอก นะเพราะเสียงหลุดที่เป็นเสียงสามัญไม่มีโอมาก็หลุดหลุดก็เขียนอย่างนี้เลยเห็นไหมจิตจิตอักษรกลางง่ายๆนะ จิตอักษรกลางก็เหมือนไอ้บุเมื่อกี้แหละพอไม่มีไม่ปะวรรณยุกต์นะก็จออีตอจิตเสียงเอกทันทีสะอักษรเสือเป็นอักษรสูงสออะสะเสียงเอกทันที นะเพราะนั้นมีกี่คำ5คำอันนี้แบบไวยากรณ์แบบที่พี่สอน นะแต่อย่างที่บอกไปทุกปัญหาภาษาไทยแก้ไขได้ด้วยการออกเสียงง่ายที่สุดไม่ต้องไปจำเลยที่พูดมาตลอดคลิปไม่ต้องไปจำยกนิ้วขึ้นมาจำอย่างเดียวพอว่าถ้าเป็นเสียงสั้นมันไม่มีเสียงสามัญแค่นี้ อะไรหนึ่งหนึ่งเป็นอะไรคำเป็นผ่านได้ครบ หนึ่งหนึ่ง เสียงเอกหลุดหลุดคำตายนะหลุดไม่มีหลุดคำแรกมาเสียงเอกจิตคำตาย ออกเสียงจิต เขียนไงเขียนไม่ได้คำแรกมามันก็จิตแล้วจออีตอจิตแล้วเสียงเอกสะ สะ คำตายนะนี่สะ ออกเสียงได้แต่เขียนไม่ได้สะ เสียงเอกโคตรง่ายเลยอย่างนี้เก็บคะแนนไม่ถึง 3-4 วินาทีทำได้แล้ว น้องมันมีเทคนิคนะบางคนจะออกเสียงไม่ได้อย่างคำว่าสะ น้องอาจจะแบบว่า สะ ลองมาไล่ดูสะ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 ออกเสียงไม่ได้มันจะอั้นๆเงี้ยน้องเปลี่ยนจาก ไอ้ อะไรวะสระเสียงสั้นให้เป็นเสียงยาวขึ้นก็เป็นสระก็เป็นสระอาก็เป็นซาสาซาซาสาเนี่ยมันก็จะผันง่ายขึ้นแล้วน้องก็มาเทียบเคียงเอายาวเป็นซาใช่ไหมสั้นมันก็เป็นซา เราก็รู้แล้วไอ้คำว่าซาแม่งไม่มีในโลกของภาษาไทยแบบเนี้ยแล้วก็ไล่ต่อไป ซาก็ซา ซาซา ซาซา สา สาก็ออกเสียงยากไม่มีในภาษาไทย ก็โอเคนะไม่นึกเหมือนกันว่าจะต้องมาสอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้เนาะไอ้ภูเขาน้ำแข็งใต้น้ำเนี่ยที่คนที่เรียนภาษาจริงๆเขาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับมันเนี่ยมันยิ่งใหญ่อลังการมากนะถ้าน้องรู้องค์ความรู้ทั้งหมดตรงนี้นะน้องไม่ต้องมาถามอะไรพี่อย่างนี้เลยแต่พอน้องไม่รู้ไงพี่ก็จำเป็นจะต้องมาบอกนะโอเคที่พี่บอกว่าไอ้น้องสายอิ๋วอะไรนะโง่มันไม่โง่หรอกเพียงแต่มันไม่รู้นะครับตอนนี้รู้แล้วนะก็คิดว่าคงจะถ้าเจอข้อสอบแบบนี้ก็คงจะ ไม่ยากแล้วนะครับโอเคก็สำหรับเรื่องการผันวรรณยุกต์ของเด็กป.1 พี่ก็อธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะที่ตั้งใจฟังอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ก็เป็นเรื่องที่สามารถทำให้เราพลาดได้ง่ายๆได้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ